สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Lion Empire ซี เอฟ ซี มาพบกับข่าวสารของเชลซีกันอีกเช่นเคย สรุปข่าวสารของเชลซีวันที่ สามสิบ สิงหาคม อันดับแรกเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ ห้า ของเชลซี จะเตะกันในค่ำคืนนี้ โดยเชลซีจะออกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน แข่งกันที่สนามเซนต์แมรี่สเตเดียม เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู พรีเมียร์ฟุตบอล หนึ่ง ผู้ตัดสินเป็นไมเคิลโอลิเวอร์ โดยคืนนี้เชลซีจะไม่มีกองเต้ที่ยังบาดเจ็บอยู่ และคอนเนอร์กาลาเกอร์ที่ติดโทษแบนจากเหลืองแดงนัดที่แล้ว แต่จะได้มาติโอโควาซิชที่หายจากอาการบาดเจ็บ และคาริดูคูลิบาลีที่พ้นจากโทษแบนกลับมาได้ในเกมคืนนี้ ข่าวแรก Official เชลซีได้ประกาศว่ารอสบาร์คลีย์ได้กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์แล้ว หลังจากที่รอสบาร์คลีย์และเชลซีต่างตกลงที่จะยกเลิกสัญญากันและอำลาจากกันด้วยดี ทอมลัดดี้จากไทม์ได้รายงานว่าปารีสได้กำลังติดตามสถานการณ์เรื่องสัญญาของเอ็นโกโลกองเต้หลังจากที่โทมัสทูเคิลบอกว่าอนาคตระยะยาวที่เชลซีของกองเต้ไม่แน่นอน ตอนนี้กองเต้มีสัญญากับเชลซีน้อยกว่าหนึ่งปี และทูเคิลได้บอกว่าเขากังวลเล็กน้อยถึงเรื่องอาการบาดเจ็บ และบวกกับกองเต้มีอายุมากกว่า สามสิบเอ็ด ปีแล้ว ทำให้ปารีสให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และกองเต้สามารถเริ่มพูดคุยกับสโมสรอื่นได้ตั้งแต่เดือนมกราคม เพราะตอนนั้นสัญญาของเขาจะเหลือแค่หกเดือน แกรี่จาคอบจากไทม์ได้รายงานว่าคริสตัลพาเลซได้ยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์จากเชลซีที่ราคา ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ คริสตัลพาเลซต้องการให้กาลาเกอร์ย้ายแบบถาวรมากกว่าการยืมตัว แต่เชลซียังไม่มีการตอบรับข้อเสนอใดๆ เนื่องจากเชลซีต้องการเก็บเขาไว้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้รายงานว่าดีลของโอบาเมยองทางฝั่งของนักเตะไม่ติดปัญหาอะไรแล้ว แต่ยังติดขัดกับสโมสรอยู่ซึ่งเชลซียังยืนยันที่จะรวมมาร์กอส อลอนโซเป็นส่วนหนึ่งของดีล และการประชุมสำคัญจะเกิดขึ้นในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ เช่นเดียวกับโทนี่ฮวนมาตี้จากรีเลโวได้รายงานว่าบาร์เซโลนากำลังมองโลกในแง่ดีว่าดีลของโอบาเมยองจะตกลงกันได้ และโอบาเมยองจะย้ายไปเชลซี ซึ่งทั้งสองสโมสรจะมีการติดต่อกันใหม่ในอีกครั้งในวันนี้ และเจสันเบิร์ดได้รายงานว่าเชลซีอาจทำเรื่องเซ็นสัญญากับวิลฟริดซาฮาในช่วงท้ายของตลาดหากดีลของโอบาเมยองเกิดล่ม แต่เขาคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ เดียแอตเลติก ยู เค ได้รายงานว่าคริสเตียนพูลิซิชเตรียมที่จะอยู่กับเชลซีต่อไปในฤดูกาลนี้ พูลิซิชเป็นเป้าหมายที่แมนยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลสนใจที่จะยืมตัว แต่ตอนนี้ทางเชลซีได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่อนุญาตให้เขาย้ายออกจากทีม และพูลิซิชค่อนข้างรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย เนื่องจากเขาต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ แพทริกเบอร์เกอร์จากสปอร์ตวันได้รายงานว่าฮัตสันโอดอยตอนนี้ได้มาอยู่ที่เมืองเลเวอร์คูเซ่นแล้ว ซึ่งโอดอยจะไปยืมตัวที่เยอรมันหนึ่งปี และในสัญญาจะไม่มีออปชั่นซื้อขาด ครบสัญญาโอดอยต้องกลับมาเชลซีเหมือนเดิม แมคคาโต้ได้รายงานว่านอตติงแฮมฟอเรสต์และนิวคาสเซิลต้องการที่จะเซ็นสัญญากับบากาโยโก นิวคาสเซิลกำลังมองหามิดฟิลด์ที่มีประสบการณ์ และพวกเขาเชื่อว่าบากาโยโกอาจตอบโจทย์นั้นได้ ฟาบิโซโรมาโนได้รายงานว่าเชลซีได้ทำเรื่องเอกสารกับทางเลสเตอร์ครบทุกอย่างแล้ว ในดีลของเวสลีย์โฟฟาน่า และตอนนี้โฟฟาน่ากำลังตรวจร่างกายอย่างละเอียดที่นิวยอร์ก เดวิดออนสตีนจาก The Atlantic ยู เค ได้รายงานว่าโอกาสที่แอนโทนีกอร์ดอนจะย้ายมาเชลซีตอนนี้เริ่มน้อยลงทุกทีแล้ว เนื่องจากมีความแตกต่างระหว่างราคาที่เอเวอร์ตันต้องการและที่เชลซีเสนอมาให้ ทำให้ยังไม่สามารถตกลงกันได้ ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ที่ด้านล่างมาพูดคุยกันได้เลยครับ สุดท้ายนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเชลซีจากช่อง Lion Empire ซี เอฟ ซี และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ